สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสี่ นะครับ ก่อนรับชมคลิปเช่นเดิมนะครับฝากคำเตือนไว้ให้เพื่อนๆก่อนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้น แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมย้ำเสมอนะครับเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝาก เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ ฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ในทุกๆวัน นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับเรามาสรุปของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะครับ ในส่วนของผลเมื่อวานนะครับดาวโจนส์นะครับ ผมให้เด่นไปที่ สี่ กับ ห้า นะครับผลนะครับ สาม แปด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับในส่วนของตัวเด่น สอง ตัวก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น สาม ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่ หนึ่ง ล่างนะครับแล้วก็มาที่ แปด บนนะครับสำหรับแนวทางของดาวโจนส์เมื่อวานนะครับเข้าแค่ เด่น สาม ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวครับ มาแค่ สองตัวนะครับหนึ่งแล้วก็แปดนะครับในส่วนตัวเด่น หลุดไปนะครับยังไงกราบขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยเช่น ผมย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ในส่วนของดาว วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่สองกับสามนะครับผลนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับในส่วนของเด่นสองตัวก็ถือว่าหลุดนะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่ห้าล่างนะครับ ก็ผลของเมื่อวานนะครับเข้าแค่ตัวเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันกับแนวทางของวันนี้นะครับ ผมหวังว่าสูตรจะกลับมาเดินต่อนะครับในส่วนของเด่นสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเจาะนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของดาวโจนส์กันก่อน นะครับดาวโจนส์นะครับ ผมคำนวณได้ที่ เจ็ดและก็แปดนะครับ ผมฟันไปให้ที่แปดนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับชุดคู่แปดก็เช่นเดียวกันครับจะเป็นแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดเก้านะครับ ชุดเด่นสามตัวนะครับได้ไปที่ห้า แปด สองนะครับ แล้วก็ หก แปด เก้า แล้วก็เก้า แปด สาม นะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ได้ไปที่ สอง หก และก็เก้านะครับ ในส่วนของสองตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ แปด สอง นะครับ และก็ แปด เก้า นะครับ ในส่วนของ ชุดสามตัวนะครับ ผมฟันให้ไปที่ หก แปด เก้า นะครับ ในส่วนของสามตัวแล้วก็ เก้า แปด สาม นะครับ ในส่วนของสามตัวให้ ฟันไปที่สองชุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมชอบทั้งสองชุดนะครับ ในส่วนของแนวทางดาวโจนส์นะครับ ขอให้สูตร กลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ เมื่อวานหลุดไปยังไงก็ ขอโทษเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของแนวทางของดาวโจนส์ วี พี นะครับ ดาว วี พี นะครับ ผมคำนวณได้ที่ เจ็ด และก็แปดนะครับ ได้ตัวเดียวกันกับของดาวโจนส์เลยนะครับ แต่ในส่วนของดาว V นะครับ ผมฟันไปให้ที่เจ็ดนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด แล้วก็เจ็ด เก้า นะครับ ชุดคู่แปดก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็น แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด และก็แปด เก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดสามตัวนะครับ ได้ไปที่ เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ สาม เจ็ด แปด นะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ได้ไปที่ ห้า แปด และก็หนึ่งนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวของดาวีนะครับ ผมฟันให้ไปที่ เจ็ด เจ็ด นะครับ และก็ เจ็ด แปด นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ผมฟันให้ไปที่ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ให้ชุดเบิ้ล เก้า เจ็ด เจ็ด ด้วยนะครับ ในส่วนของดาวโจนส์ วี พี นะครับ ผมให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ระวังเบิ้ลกันไว้ด้วยนะครับ มีสิทธิ์มาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของเบิ้ลนะครับ ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับดาว วี พี นะครับ ก็ในส่วนของแนวทางของดาวโจนส์แล้วก็ดาว วี พี นะครับ ของวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก่อนนำไปใช้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเด่นดาว ดาวโจนส์ วี พี นะครับ สังเกตว่าเด่น เจ็ด กับ แปด นะครับ ชนกัน กับเด่น สาม ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวที่ แปด นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันดูผลของคืนนี้นะครับว่า ชนที่ แปด แล้วจะมาหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ครบถ้วนสำหรับแนวทางของดาวโจนส์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ในส่วนของแนวทางนะครับ ย้ำเสมอนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าสูตรเข้าสูตรเดินดีก็ผมก็ดีใจกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าสูตรหลุดหรือไม่เข้ายังไงก็ผมก็ขอโทษเพื่อนๆสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะสูตรที่ผมแนวทางที่ผมนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผมเห็นว่าแนวทางมันเดินดีเลยนำมาแบ่งปันนะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ก็ขอให้สูตรเดินดีต่อ ขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ